รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยมีนัดคาเฟ่ นัดกันดูแลสุขภาพ
พื้นที่ของเราก็เน้นต้นไม้แล้วก็เน้นหญ้าครับ
เน้นต้นไม้โอ้ย อยากให้ดูครับดูแล้วจะได้รู้ว่าที่เนี่ยมันเหมาะกับใครกิจกรรมที่นี่หลากหลายมากละ
เขาใหญ่จะอยู่ด้านนี้ครับเขาใหญ่
หอใหญ่อยู่ฝั่งนี้นะ
นั่งหน้าเต็นท์ได้มีโต๊ะเก้าอี้ให้หน้าเต็นท์เลย
ครบสูตรครบสูตรครบสูตร
ใช่ครับข้างในมีมินิบาร์ให้ด้วยเล็กๆ
ไม่ต้องเหนื่อยขนมาเอง
ใช่ครับ เราเน้นที่เมล็ดของกาแฟ
เมล็ดใช่พี่
ใช่ครับแล้วก็ตัวเครื่องที่ใช้ในการ
ที่ชงที่ใช้ใช่
ใช่ครับ
วันนี้สวัสดีครับเดินทางกันมาที่ปากช่องอีกครับอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ มาซึมซับธรรมชาติ รอบล้อมไปด้วยขุนเขา นะที่นี่ MadeePakchong มาดีนะครับมาดีมาดีแล้วก็มาดีสรุปว่ามาดีดีกว่า <laughs> มาไม่ดีไม่ต้องมาที่นี่แล้วก็เจอกับพี่คนนี้พี่แสบสวัสดีครับพี่แสบสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่แสบสวัสดีครับอันนี้พี่แสบเป็น
ครับผมครับผม
owner ดูแลกิจการอยู่ที่นี่นะ
ครับผมเป็นผู้จัดการที่นี่ครับดูแลทุกอย่าง
พี่จัดการ ครับ
ของ MadeePakchong ครับผม ครับ
MadeePakchong ต้องอธิบายกันหน่อยทำไมถึงมาดีพี่มาไม่ดีเราไม่ต้อนรับ
<laughs> ตอนแรกก็แบบให้ตั้งแบบสั้นๆมาดิมาดิซึ่งมันดูแบบ
มาดีมาดี มันดู
มันดูไม่ smooth ใช่ครับ
มันสั้นไปมันไม่จบประโยคมันอะไรเงี้ย
ก็เลยเปลี่ยนเป็นมาดี
มาดี
ใช่ครับเพราะว่า
มาดีปากช่อง
ด้วยพื้นที่ของเราตั้งอยู่ที่ปากช่องเราก็เลยเป็นมาดีปากช่องครับผม
ปากช่องมาดีปากช่องก็คือให้ได้รู้เลยที่มาดีก็คือปากช่องก็ชัดเจนไปเลย
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับผม
พื้นที่ผมว่าโอ้โหกว้างใหญ่ไพศาลมากที่นี่โดยรวมพื้นที่ทั้งหมด
ครับผมครับผม พื้นที่ทั้งหมดนะในส่วนของที่เราใช้ให้บริการลูกค้านะฮะก็ทั้งหมด72ไร่
ครับ
นะพื้นที่ก็จะยาวไปถึงข้างหลังนะครับแล้วก็
สุดลูกหูลูกตา
ในส่วน ครับในส่วนของมาดีก็ประมาณ20 ไร่ครับผม
ของพื้นที่ของมาดี 20ไร่ที่แบบเป็นเรื่องของ service ที่นี่ character เป็นลักษณะเป็นรีสอร์ทแคมป์
ใช่ครับ
กลาวๆอยากให้สัมผัสธรรมชาติกันประมาณนี้นะพี่โดยความหมายโดยความใจความมัน
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับผม ใช่ครับ
ใช่ใช่มีฟังก์ชันอะไรบ้างครับพี่แสบ
ใช่ครับ ใช่ครับในส่วนของเราของมาดีก็คือจะมีบ้านพักนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของเต็นท์แต่ว่าของเราก็จะมีทั้งเต็นท์ให้เช่า
ครับผม
นะครับมีทุกรูปแบบมีทุกไซส์
เป็นเต็นท์กระโจมเต็นท์เช่าเต็นท์กลางกาวก็มี
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ลานกลางเต็นท์ด้วย
มีลานกางเต็นท์ด้วยครับแล้วก็มีเต็นท์ติดแอร์
ใช่ บ้านพัก โอเค
ครับผมเต็นท์ติดแอร์ข้อพิเศษของเต็นท์ติดแอร์คือของเราก็จะมีแยกห้องน้ำต่อเต็นท์หนึ่งเต็นท์หนึ่งหลังมีห้องน้ำให้หนึ่งห้องไม่ได้ใช้เป็นห้องน้ำรวม
เต็นท์กระจกติดแอร์
ครับผม
ก็เป็นห้องน้ำส่วนตัวไปเขาเรียกนะพี่นะ
ใช่ครับเป็นห้องน้ำส่วนตัวแต่ว่าเราไม่ได้อยู่ใกล้เต็นท์เนี่ยครับ
และมีจุดพักผ่อนเหมือนข้างหลังเนี่ยนะก็เป็นหนึ่งจุดพักผ่อนนะพี่นะ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ทำไว้สเปซทิ้งไว้โอ้โหสวยงามเลยพี่เนาะ
อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ส่วนกลางครับให้ลูกค้ามานั่งถ่ายรูปจิบกาแฟตอนเช้าอย่างเงี้ยครับผม
นะฮะ แล้วก็มีนั่งร้านส่องสัตว์
ใช่ครับใช่ครับข้างบน
ไปดูแล้วก็อีกหนึ่งไฮไลท์ก็คือเป็นคาเฟ่นะครับแล้วก็กิจกรรมที่นี่ก็เยอะนะอันนี้เราไล่เรียงภาพรวมกันก่อนนะ
ครับผม ใช่ครับมีคาเฟ่ครับ โอ้เยอะครับกิจกรรม ครับ
เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนเราก็จะเห็นทั้งหมด
ครับผม
นะเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนกันไปข้างบนอย่างนี้เลยครับ
ได้ครับ
ว้าวไปดูข้างบนกันครับไป20 กว่าไร่เลยนะโอ้โหพี่ดูแลกันหนักหนาเอาการเลยใช่ไหมพี่แสบ
ก็เอาเรื่องอยู่ครับเพราะว่า
เอาเรื่องอยู่ใช่ไหมพี่
พื้นที่ของเราก็เน้นต้นไม้แล้วก็เน้นหญ้าครับสนามหญ้า
เน้นต้นไม้โอ้ย ว้าวว้าวว้าวยากนะ
ใช่ครับ
ก็ธรรมชาตินะพี่อยู่ธรรมชาติโดยพื้นที่เขามันก็จะมีความเป็น
ครับผม
nature ที่มันแล้งอยู่
ครับผม
เพราะฉะนั้นต้นไม้นี่ก็จะช่วยได้
ใช่ใช้น้ำเยอะมากครับ
ใช้น้ำเยอะมากเลยโอ้โหโอ้โหนี่กี่ชั้นนี่พี่
ใช่ครับ <laughs> สามชั้นครับ
3โอ้ยมันวิเศษมาก
ใช่
พี่มันทำไมไม่แนะนำผมเนี่ยผมนอนบนนี้ได้ป่ะครับพี่
<laughs> ได้ครับ
พี่แหละผมนอนบนนี้เลยนะ
ได้ครับได้ครับ
โอเค มาดีมาดีโอ้โหนี่
ครับ
ผมว่านี่คือหัวใจเลย
ครับผม
โอ้มันชุ่มฉ่ำมากตรงนู้นเป็นบ้านพักใช่พี่
ใช่ครับเป็นบ้านพักโซนแรกครับที่เราทำโซนแรก
โซนแรกบ้านพักเรามี2โซน
ใช่มีสองโซนครับแล้วก็โซนหลังจะอยู่ด้านนู้น
ครับผม ครับเอามี 2โซน
ครับผม ใช่ครับ
ค่าขั้นด้วยอะไรนะแปลงผักเหรอพี่เขาเรียกอะไรนะ
สวนผักครับ
สวนผัก
ผักสวนครัว
ซึ่งผักสวนครัวก็ได้ แปลงมาเป็นของกินของรับประทานเป็นอาหารใน
ในห้องอาหาร
ว้าวเดิมทีนิดนึงผมคุยพี่แสบเบื้องต้นพี่แสบนี่ถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านอาหาร
ครับผม ครับผม
นะผมใช้คำนี้ได้นะพี่นะ
ใช่ครับ
แล้วก็หลายๆเมนูจากหลายๆที่ผ่านการคิดค้น การทดลองเป็นเมนูเด็ดๆมานะเพราะฉะนั้นมาที่นี่
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
การตกทอดของฝีไม้ลายมือนี่อาหารนี่ไม่ต้องพูดถึง
ก็
เขาต้องพิถีพิถันตามสไตล์เรามาทางนี้จะปล่อยให้มันผ่านมันไม่ได้
ก็เน้น ใช่ครับ ก็เน้นรายละเอียดทุกอย่าง
รายละเอียดโอ้ทุกอย่าง
ไม่ว่าจะเป็นภาชนะหน้าตารสชาติครับผม
โอ้โหนี่มีโอกาสผมถือว่า
ครับ
โชคดีมาก
ครับผม
<laughs> โอเคบ้านโซนที่2แล้วก็มีแปลงผักอันนั้นจะเป็นพืชผักสวนครัวพวกแบบที่จะต้องใช้เข้าครัว
ใช่ครับ มีแปลงผัก ใช่ครับใช้ในห้องอาหารแล้วก็ให้เป็นกิจกรรมให้ลูกค้าได้คือลูกค้า
ปรุง ห้องอาหารหมด เอาเป็นกิจกรรม
ไปเก็บแล้วก็เอามาชั่งแล้วก็เอากลับบ้านได้อย่างเงี้ยครับมีผักทุกอย่างครับ
อ๋อก็ถือว่าสดๆจริงๆนะพี่นะ
ใช่ครับมีผักมีผลไม้
ผักผลไม้โอ้
ให้ลูกค้าแบบเก็บกลับบ้านได้
มะละกอนะ
ครับทุกอย่างครับ
ปลูกอะไรก็งามไม่ได้คนนี้ต้องมีสูตรเดี๋ยวต้องขโมยสูตร
ครับผม ใช่ <laughs> ครับ
ไล่เรียงมาหน่อยก็เป็นร้านค้านะพี่เนาะตรงนี้ก็เป็นร้านค้าก็เป็น
ใช่ครับเป็น shop แล้วก็เป็นตรงที่ลูกค้าเช็คอินด้วยครับผม
service เช็คอินนะฮะแล้วก็จะเอาอะไรจะนอนเต็นท์นอนกระโจม
ใช่ครับ
นอนบ้านสไตล์ไหนเป็นวิลล่าเป็นพูลวิลล่าอะไรก็ว่าไปก็
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับติดต่อได้ตรงนี้เลยครับ
ติดต่อตรงนี้ข้างๆก็จะมีเหมือนพวกกิจกรรมให้เด็กเล่น
ใช่ครับ
นะพี่นะก็เป็นส่วนหนึ่งเอานี้อันนี้ส่วนตรงนี้อย่างที่เราเห็นเมื่อกี้ครับก็เป็นบ่อปลา
ใช่ครับ
นะพี่แสบนะโอเคพอไล่เรียงข้างหลังเรานี่ก็เป็นกระโจมนะ
ครับผม ใช่ครับ
ตัวกระโจมติดแอร์เหมือนที่เป็นเต็นท์กระโจมติดแอร์อ่ะ
ใช่ครับเป็นเต็นท์ติดแอร์ ใช่ครับเป็นเต็นท์ติดแอร์
โอเคก็
ก็จะมีหลายรูปแบบ
ใช่แล้วก็อีกกิจกรรมอีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของกิจกรรมที่นี่หลากหลายมาก
ครับผม ก็จะมี
ATV
ATV ก็ไปให้ลูกค้าแบบเช่าเพิ่ม
นี่คร่าวๆไป
นะครับ ใช่ครับผมแล้วก็มีจักรยาน
ATV จักรยานไฟฟ้า
แล้วก็มีสกูตเตอร์ไฟฟ้า
สกูตเตอร์
นะครับแล้วก็มียิงธนูปาเป้า
ยิงธนูปาเป้าแล้วที่นี่
ใช่ครับแล้วก็มี
มีเป็นลายแบบสเก็ต
ลานสเก็ตบอร์ดครับผมเป็น bowl skate อยู่ข้างบนเป็นสนามเลยเอาง่ายๆ
บอร์ดมีเป็น bowl เลยโอ้ข้างบนนะใช่ใช่
ครับผม
แล้วก็ไอ้จุดกลางเต็นท์ใหญ่บอกใกล้ๆตรงนั้นนะประมาณ
อยู่โซนนู้นครับโซนข้างหลังครับกำลังทำอยู่
กันประมาณ 40 40 50หลังนี่สบายเป็น
ใช่ครับ
on ground กันเลย
ใช่ครับ
อยากให้ดูครับดูแล้วจะได้รู้ว่าที่เนี่ยมันเหมาะกับใคร
ครับผม
เบื้องต้น character เบื้องต้นถ้าให้พูดนะพี่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นครอบครัว
กลุ่มครอบครัวครับผมแล้วก็
กลุ่ม ครอบครัว
สำหรับแขกผู้ใหญ่นะฮะผู้สูงอายุคือเขาจะเน้นพวกกิจกรรมพวกสวนพวกเก็บผักผลไม้อย่างเงี้ยครับแล้วก็วัยรุ่นก็จะเกี่ยวพวกกิจกรรม
ครับผม ครับ ครับ ครับ
adventure หน่อยอะไรประมาณนี้ครับ <laughs> ครับผม
adventure โอ้นี่ครบทุกวัย <laughs> ได้ครบทุกกลุ่ม
ครับผมแล้วก็ส่วนเด็กๆก็จะมีสนามเด็กเล่นให้มีอะไรแบบนี้ครับ
มันก็มากันทั้งบ้านอ่ะ
มีครบทุกอย่าง ใช่ครับ
<laughs> มากันทั้งบ้านแล้วก็กระจายทำกิจกรรมไป
ครับผม
ที่นี่อายุอานามยังไงบ้างพี่ที่เปิดมาครับ
ก็ตั้งแต่เปิดมานะถ้าก็คือเราเริ่มทำตั้งแต่ช่วงโควิดก็คือพวกปรับพื้นที่พวกอะไรต่างๆพอ
ครับผม ปรับโน่นนี่นั่น
ใช่ครับจัด landscape จัดนั่นจัดนี่ให้มันลงตัวนะครับแต่ก่อนก็จะเป็นป่ากระถินเลยฮะรกๆมาแล้วตกใจ
ครับผมครับ ครับ ครับผม กระถิ่นเลยพี่ พื้นที่นี้ต้องมาสร้าง
<laughs> ใช่
curve สร้างอะไรอ๋อเหรอมาขุดมันโอเคครับโอ
ต้องมาสร้างใหม่หมดครับต้องมาปรับพื้นที่ใหม่หมด ฮะแล้วก็ถ้าเปิดจริงๆก็ประมาณ8-9
้
เดือนประมาณนี้
8-9 เดือนโอ้ยังไม่ถึงโอ้ไม่ถึงเป็นถือว่าใหม่มากเรื่องห้องพักอะไรอย่างเงี้ย nature ของที่นี่เท่าที่ทราบมาเป็นหินเยอะ
ใช่ครับก็ยังใหม่ ใช่ หินเยอะใช่ครับแล้วก็ปรับพื้นที่ตามหินเลยครับ
ใช่ไหมพี่ ใช่
มันไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้
เขาใหญ่เที่ยง
ใช่ครับนั่นเขาใหญ่เที่ยงถูกต้องครับ
ใช่ไหมพี่ลักษณะนะโอเค
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วถ้าเขาใหญ่อะพี่มองไม่ออกละ
เขาใหญ่จะอยู่ด้านนี้ครับ
อ๋อเหรอนั่นนะพี่นั่นนะป่ะนั่นป่ะ
ใช่ต้องขึ้นไปข้างบนนู่นครับเขาใหญ่ใช่ครับ
อ๋อเขาใหญ่อยู่ฝั่งนี้นะฝั่งนี้
ใช่
แล้วก็เนี่ยเขาเล็กเขาน้อยนะพี่นี่
อันนี้ไม่รู้จักชื่อเขา
ไม่รู้จักอันนี้เขาแสบครับ
นะ ใช่ครับ
เขาแสบหนึ่งอันนี้เขาแสบสอง <laughs> พี่แสบ
ครับ
แล้วก็เห็นว่าเขาอะไรเนี้ยนี่คือ
ครับ
texture ของโลโก้เลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับนี่คือเขาลูกนี้ครับ
อ๋อในเขาไปดูมุมอ๋อ
ครับผมเขาลูกนี้เลยครับ
นี่คือโลโก้ของมาด
เป็นโลีโก้ของมาดี
ปากช่องเลยไหมพี่แต่ว่าเมื่อก่อนอาจจะแบบไม่ได้มี
ใช่ครับ ไม่มีต้นไม้เขียว
ต้น
ก็จะมองเห็นชัดเลยครับ
โอเคนะก็เป็นไอเดียดีก็ถือว่าเป็นบอก character ของเราในชุมชนไป
ครับผมก็เราก็พยายามสร้างความเจริญให้ชุมชนนะฮะเพราะว่าเราก็มี
3-4 ช้อย ใช่
รับเด็กพาร์ทไทม์มาช่วยงานช่วงเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยครับแล้วก็ ชาวบ้านก็มาช่วยเราด้วยใช่ครับเขาจะได้มีรายได้ครับผมใช่
ก็ รายงานนะพี่นะก็ได้ ผมว่าโอ้ดีดีดี
ร้านอาหารพรณีสุขุมวิท 23
ยังอยู่กันที่บรรยากาศของมาดี
ใช่ครับ
Pakchong
MadeePakchong ครับ
นะครับอันนี้อยากจะแนะนำเหลือเกินเป็นเต็นท์กระโจมติดแอร์
ใช่ครับมันเต็นท์ติดแอร์ครับ
ใช่ที่นี่มีกี่หลังครับพี่
สร้างไว้สี่หลังครับ
สี่หลังนะพี่นะ
ใช่ครับสร้างไว้สี่หลัง
ก็เป็นลักษณะกระโจมแล้วก็มีหลังคาเนาะ
ใช่ครับหลังคา
บรรยากาศแล้วก็แทรกด้วยโหต้นไม้ดูดิ
ครับผมเพราะว่า
มัน
อย่างพื้นที่เราก็ปรับตาม
ตามลาน
หินเลยเพราะว่า
ใช่ไหมพี่
มันไม่สามารถเอาออกได้ครับถนนอาจจะมีแคบบ้างกว้างบ้างอะไรประมาณนี้ครับ
ครับผม ครับผม บรรยากาศเอาแล้วแต่ละบางก็มีระยะมีสเปซของเขาไป
ครับ ครับผม
นะครับแล้วก็อยู่ล้อมรอบด้วยธรรมชาติหรือกิจกรรมที่มันอยู่รอบตัวเรา โอ้แต่มันหลังใหญ่เลยนะพี่
หลังใหญ่ครับอยู่ได้ถึงสี่ท่านครับ
เป็น กระโจมเป็นเต็นท์ โหนี่
เต็นท์
กี่เมตรนะพี่สัก
เต็นท์ยังดี
โอ้6 คูณเมตร6 คูณ 6 อะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ครับใช่ครับประมาณนั้น
ใช่ใช่ใช่
คือพื้นที่ของฐานก็6 คูณ 6ครับ
ใช่พี่อ๋อ
ใช่ครับตัวเต็นท์น่าจะประมาณ4 คูณ 4
สี่
ใช่ครับ4 คูณ
เลยอ๋อ
4ก็กว้างครับอยู่ได้ข้างในครับผม
ว่างดูดิ ครับเป็นลักษณะอย่างงี้
แอร์เย็นฉ่ำครับ
เย็นฉ่ำใช่พี่
เพราะแอร์เราก็ใช้ตัวใหญ่กว่าพื้นที่หน่อยหนึ่ง
ใช่ก็ cover เย็นๆกันมา
มันจะได้ไม่เย็นใช่นั่งหน้าเต็นท์ได้มีโต๊ะเก้าอี้ให้หน้าเต็นท์เลย
ครบสูตรครบสูตรครบสูตร
ใช่ครับข้างในมีมินิบาร์ให้ด้วยเล็กๆครับ
ส่วนโรงอาหารไม่ต้องเป็นห่วงมากับเรา
อาหาร อยู่กับเราได้เลยครับ
มากับพี่แสบพี่แสบจัดให้เอาอาหารสบายมาก
ครับผม
อันนี้ก็คือถ้ามาพักก็คือมีอาหารเช้าอะไรให้
มีรวมอาหารเช้าครับผมอาหารเช้าของเราก็ชุดใหญ่เลย
มีรวมอาหารเช้าอยู่แล้วใช่ไหมพี่ ชุดใหญ่เลยนะได้
ใช่ครับเสิร์ฟเป็นเซตครับ
โอ้โหชุดใหญ่เช้าเช้านี่แบบ
ครับผม <laughs>
อิ่มท้องพร้อมเดินทางต่อนะพี่นะ
ครับครับ
ที่นี่ก็มีลักษณะ on ground กันอีกลักษณะหนึ่งคือมีเต็นท์ให้เช่า
ครับมีเต็นท์ให้เช่า
มีเต็นท์ให้ service จะนอน2นอน3นอน4เป็นครอบครัว
ครับ
มีพัดลมมีที่ปูนอนอะไรพร้อม
ครับมีที่นอนให้อย่างดีครับ
ใช่ใช่
ก็มีลูกค้าหลายเจ้านะครับที่มาแบบ
ครับผม ครับ
พ่อแม่นอนบ้าน
ถูกต้องพี่
ลูกก็นอนกลางเต็นท์นอนอย่างเงี้ยก็เช่าเต็นท์เราไป
ถูกต้องพี่ โอ้โหนี่
<laughs>
แล้วนี่คือแบบนั่งรอบอย่างนี้แล้วมีเต็นท์ให้เราอย่างนี้เลยนะพี่สบายมาก
ถูกต้องครับผม
สวยงามสวยงามถือว่าเป็นลักษณะ
ครับ
โอ้โหนี่ตัวอย่างนี่แค่ตัวอย่างนะพี่
ใช่ครับ
มา โอ้โห
ใช่ครับ
เล่นตัวนี้เลยครับ
ครับตัวนี้ครับ
มีทั้ง living room แล้วก็มีทั้ง inner นอนในข้างในนะพี่นะก็สบายอยู่เลย
ใช่ ใช่ครับ มีครบหมด
โอ้โหไม่ต้องเหนื่อยขนมาเอง
ครับ <laughs> ใช่ครับคือบางทีลูกค้ามาเงี้ย
เราดูแลให้ ครับผม
เขาตั้งใจที่จะมากางเต็นท์พอมาเห็นเต็นท์ตัวอย่างที่เรากางไว้ให้ลูกค้าเขานอนของเราเลย
ไม่กลางดีกว่าเอาในนี้ดีกว่าพี่
ใช่ครับห้องเราค่อนข้างครบจริงๆ
งั้นผม นะค่อนข้างครบแล้วก็เป็นเต็นท์ลักษณะใหญ่เลยล่ะ
นะฮะในเรื่องของที่นอน ใช่ครับ
นะครับ
ใช่
ก็เป็นบรรยากาศไป ช่วงนี้ครับต้องขอบคุณด้วยครับที่เดินทางมากับเราก็คือโรงกาแฟโคละมุน
ครับ
นะครับเป็นกาแฟ หอมละมุนละมุนกาแฟไทยนี่พี่มีทั้งคั่วเข้มคั่วกลางคั่วอ่อนหรือเป็น
อืมครับ
black drip เป็นถุง drip ก็มีนะครับก็เข้าไปดูในเพจโรงกาแฟโคละมุนนะครับได้แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือได้เมล็ดกาแฟแล้วครับก็จะเป็นเครื่องบด เครื่องทำกาแฟเอสเปรสโซ่
ครับ
ต้องขอบคุณซาเลโซไทยแลนด์นะครับเราได้ให้เราเครื่องชงกาแฟเครื่องทำกาแฟดีๆมาให้เราตัวนี้น่ารักมากเป็นตัวแบบเหมือน
อืมครับ
robot เล็กๆครับพี่อาจจะไม่ใช่ robot แต่เป็น slow bar ที่ทำเอสเปรสโซ่ร้อนแล้วก็ปั๊ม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 
อืม
ปั๊มเนี่ยต้องขอบคุณด้วยอ่ะเดี๋ยวเบรกหน้าผมว่าพูดถึงกาแฟแล้ว
ครับ
ซะหน่อยดีกว่า
อืมได้ครับ
พี่แสบว่าไง
ได้ครับได้ครับ
นะแคมป์กับกาแฟนะพี่นะ
เข้ากันครับ
พี่แสบเป็นคนดื่มกาแฟไหมพี่
ของเป็นของ ชอบครับ
ชอบเดี๋ยวไปคุยกันว่าผู้ชายคนนี้
<chuckles>
จะชอบกาแฟขนาดไหนแล้วมีเรื่องราวกาแฟด้วย
ครับผม ครับครับ
นะพี่
<chuckles>
<laughs> โอเคเดี๋ยวพักสักครู่เดี๋ยวไปหาที่นั่งดื่มกาแฟครับครับผม
ครับผม
ร้านอาหารพรณีสุขุมวิท 23
อยู่ท่ามกลางปากช่องท่ามกลางเขาใหญ่นะพี่นะถือนะ
ครับ
ธรรมชาติมันดีอย่างนี้นี่เอง
ครับ
และได้ยิ่งดีงามไปกว่านี้นี่คือ ผมว่า เป็นแปลงที่มันผสมผสานน่าดูเลยพี่น่าดูมากๆมีอะไรบ้างครับพี่แสบ
เป็นพืชผักสวนครัวซึ่งเรา ปลูกเอง
ครับผมพี่
ครับเพื่อที่ว่าเรา เอาไปใช้ในห้องอาหาร
ไอเนี้ยคือครัวแท้ๆของที่นี่เลย
ใช่ครับ ครับปลอดสารแน่นอน
ทั้งอาหารที่จะสั่งมื้อเช้ามื้ออะไรต่างๆที่ปรุงผ่านครัวของมาดีเนี่ยนี่คือ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
วัตถุดิบชั้นดีเลย
ครับผมก็ประมาณนี้ครับมีครบหมดทุกอย่าง
ดูแลกันเป็นอย่างดีได้ไล่คร่าวๆไป
กะหล่ำปีนะครับเป็นผักสลัดที่เราใช้นะฮะ
แล้วตัวนี้จะทำอะไรพี่เอาไปทำอะไรครับ
อันนี้ไว้ขายในอนาคตเป็นทุเรียน
ทุเรียน
ใช่ครับ
ผมก็เอาไปยำใบทุเรียนอะไร
ครับแล้วมีพริกนะฮะพริกเราก็ปลูกเองครับผม
มีพริกโอ้โห ไม่ดอกมันใหญ่ไปแล้ว
ใช่ครับ
ที่พี่เอาอะไร ราดเอาอะไรรดให้เขาเนี่ยครับแบบ
ก็ใช้ปุ๋ยธรรมชาติปุ๋ยคอกครับผมประมาณนั้น
เอาเป็นเดี๋ยวนะ ก็อันนี้เป็นพริกหยวกพริกอะไรก็มีนะพี่นะครับ
ใช่ครับโซนนู้นก็จะเป็น มะละกอเป็นเสาวรสนะฮะ
มาแล้วโอ
แล้วมีเครื่องเทศฝรั่งอยู่ด้านนู้นเป็นพวกโรสแมรี่พวกไทม์พวกอะไรอย่างเงี้ยครับเราปลูกไว้ใช้
้ ครับผม มัน ต้องมีใน ตรงสเต็กใช่ไหม
ใช่ครับผมใช่ครับ
มีพลาดไม่ได้ของพวกนี้ ข้อดีงามคือเป็นกิจกรรมใช่ไหมพี่ที่พี่บอกเนี่ย
ใช่ครับเป็นกิจกรรมให้ลูกค้า
เหมือนอย่างเงี้ย ลูกค้ามายังไงพี่ถ้าผมมาพัก
ได้
มันจะมีรายละเอียดยังไงบ้างมาพักก็คือ
ก็คือมาพักมาเก็บผัก
เก็บเลย
ใช่ครับมันก็เป็น activity ของเขาถ่ายรูปถ่ายอะไรของเขาไปแล้วก็เก็บกลับบ้าน
เดี๋ยวนะ แปลงตรงนี้เลยใช่ไหมพี่นี่คือพี่ก็เก็บกันผักกันตรงนี้เลยพี่
ใช่ครับผม ใช่ครับตรงนี้เลยครับ
โอเค
นะครับก็จะมีพวกทั้ง red oak green oak red fiddle red cos อะไรประมาณนี้ครับมีหลายอย่างครับผม
อ๋อโอ้นี่ คือผมว่ามัน มันได้ความ feeling ธรรมชาตินะเก็บเองนะพี่นะมันเป็นคอนเทนต์ไป
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับเป็นคอนเทนต์ไป
นะพี่นะเก็บเองอ๋อแล้วก็ไปชั่งกิโลแล้วก็จ่ายตังค์กลับบ้านไป
ใช่ใช่ครับมะเขือเราก็ปลูกเองหมดนะฮะเราแทบจะไม่ได้ซื้อเลย
โอ้ ยดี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 ผมว่า ครับผม
ครับผมซื้อก็จะซื้อเป็นพวกเนื้อสัตว์มากกว่าใช่ครับ
ได้ได้โอเคดีงามดีงามครับถือว่าผสมผสานแล้วก็มะละกอนะดกมากๆพี่
ครับ มากกว่า ดกจริง
ถามสูตรหน่อยพี่สูตรมะละกอ
ๆมะกอก็อยู่ที่ดินเลยครับ
ดินใช่ไหมพี่
ดินเป็นของธรรมชาติเราไม่ได้ใส่อะไรเลยครับ
นะ เอาเหรอพี่โอ้โหถือว่า
ใช่ครับเขาก็ขึ้นเองโดยธรรมชาติ
ดินนี่เป็นเงินเป็นทองเลยนะครับดินพี่เนี่ย
ครับผม คือดินที่นี่ปลูกอะไรก็งาม
บรรยากาศดีมากพี่นะแล้วก็เรามาใช้พื้นที่ร่มเงาของต้นไม้ต้นมะขามนะพี่เนาะ
ครับ ขามครับ
มะขามแล้วก็ข้างหลังก็เป็นร้านกาแฟ
ใช่ครับเป็น
น่ารักเลยใช้ชื่อว่าอะไรพี่เฉพาะหรือว่าเป็นชื่อเดียวกับรีสอร์ท
คาเฟ่ เราเป็นชื่อมาดีหมดเลยครับ
มา
ใช่ครับ
ดีมาเลยนะแล้ว
มาคิมาดี
ก็เหมือนค้างกันไว้เนี่ยฮะนี่คือเครื่องดื่ม อันนี้แค่ตัวอย่างนะพี่เนาะมีอีกหลายเมนูมีหลากหลายมาก
ใช่ใช่ครับมีหลายเมนู
ใช่ครับมีทั้งร้อนทั้งเย็นอิตาเลียนโซดาพวกอะไรอย่างเงี้ยน้ำผลไม้อะไรอย่างเงี้ยมีหมดนะพี่
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ครับผม
character ส่วนใหญ่เป็นไงบ้างพี่จะเสิร์ฟอะไรเน้นกาแฟหรือเน้นแบบสดชื่นอาหารไอเครื่องดื่มสดชื่นครับพี่
ก็เราก็ค่อนข้างเน้นกาแฟเพราะว่าเราค่อนข้างดูเรื่อง
เน้นกาแฟ
material ที่เราใช้ด้วยนะแล้วอุปกรณ์
มีอะไรพิเศษไหมพี่ special ของความเป็นกาแฟของมาดีอะพี่
ก็เราเน้นที่เมล็ดของกาแฟ
เมล็ดใช่พี่
ใช่ครับแล้วก็ตัวเครื่องที่ใช้ในการ
ที่ชงที่ใช้ใช่ไหม
ใช่ครับ ก็พยายามเน้นอยู่พอสมควร
ก็ไม่ใช่เข้ามาในป่าในเขาแล้วจะไม่อะไรเราพิถีพิถัน
ใช่ครับ
ให้กันนะพี่วันนี้มีอะไรบ้างครับพี่มาแนะนำคร่าวๆอันนี้สับปะรดเอ้ยสวรส
ก็ค่อนข้าง ก็คืออย่าง เสาวรส เสาวรสก็คือเรา
อย่าบอกว่า
เราใช้วัตถุดิบที่เรามีอยู่คือเราปลูกด้านหลังแล้วก็เอามาทำเป็นน้ำ
ปลูกไว้ข้างหลังเนี่ย โอเค
เสาวรสโซดา
สับปะรดใช่เป็นอิตาเลียนโซดาสับปะรดอะไรประมาณนี้นะพี่สดชื่นแน่สดชื่นแน่
ใช่ครับ เป็นอิตาเลียนใช่ครับใช่ครับ สดชื่นแน่นอน
อาหารไล่เรียงต่อมาพี่
ก็มีชาไทยครับผม
ชาไทย
อันนี้ก็
โหสีสัน
เป็น
ลาเต้อะไรนะพี่ลาเต้ไหมฮะ
ลาลา ลาเต้เย็น
ลาเต้เย็นตอนนี้ก็เป็นลาเต้เย็น
ใช่ครับ ใช่ครับผม
โชว์ความเป็นกาแฟที่เราพิถีพิถันกันไปนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
โดยร้าน coffee โดยร้านกาแฟพี่โดยร้านกาแฟของเราเนี่ยก็มีเวลาเปิดปิดยังไงบ้างพี่หรือไหม
จริงๆแล้วเราก็เปิดตามอาหารเช้านะครับก็คือเปิด8โมง
ตามอาหารเช้า ครับผม
ครับผมก็ถึง2ทุ่ม
2 ทุ่มนะก็มาหากใครไม่ได้พักอันนี้เราถามเป็นตัวอย่างให้เนาะไม่ได้พักจะเข้ามาอยากจะแบบมาดื่มกาแฟชิมธรรมชาติชมธรรมชาติก็สบายมาก
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
ร่มรื่นแล้วก็มาเดินชมสวนเดินชม
ก็ มีกาแฟมีอาหารให้บริการห้องอาหาร
ได้นะมาเล่นกิจกรรมเราอะไรเงี้ยหรือว่าต้องมีเหตุมีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ อืม
มาได้เลย
ก็บางทีก็มีกลุ่มลูกค้ามาจากเขาใหญ่นะฮะมาขับ
ครับผม
ATV แล้วก็มานั่งกินกาแฟเรา
อ๋อ เป็นคนชอบดื่มกาแฟไหมขายกาแฟก็ต้อง
ก็นิดนึงอะครับก็ชอบกินผมชอบกินกาแฟแบบ
นิดนึงเหรอพี่นี่ขนาดไหนพี่เป็นคน
กาแฟดำอะฮะ
โอเค
ใช่แบบไม่ผสมอะไรเลย กาแฟล้วน
ผมทายเลยนะพี่ เมื่อก่อนไม่อย่างนี้เมื่อก่อนมั่วสมเยอะ
ๆครับ ครับ
เห็นไหมถูกไหม
ครับ
เห็นไหมไม่ต้องตอบหรอกเพราะอะไร
<chuckles> ครับ <chuckles>
<laughs> แขกเกือบทุกคนเป็นอย่างนี้เหมือนผมกันตอนนี้ก็อาศัยแบบกาแฟดำ
ครับ ครับผม
เอสร้อนเอสเปรสโซ่เย็นอะไรดำๆไป
เราจะได้
อเมริกาโน่เย็นอะไรดำ
รู้ถึงรสชาติของกาแฟจริงๆใช่ครับ
เพราะมันไม่ไหวบางครั้งมันนมน้ำตาล
ใช่ครับ
<laughs> อันนี้แล้วแต่ชอบนะครับรสนิยมกัน
ใช่ครับแล้วแต่ชอบ
ทำไม ชอบดื่มกาแฟพี่มาวันหนึ่ง
กาแฟก็ดื่มเฉพาะตอนเช้าอย่างเดียวครับ
อ๋อแล้ววันหนึ่งอ๋องั้นก็ปกติใช่ใช่ดื่มกาแฟครั้งแรกเมื่อไหร่พี่แสบจำได้ป่ะ
ใช่ครับ เช้าอย่างเดียว โอ้ย
ชีวิตนี้
นานแล้วครับ
เหรอสัก
เป็น10-20 ปีได้ละมั้งครับผม
ทำไมดื่มกาแฟครั้งแรกอะพี่
ก็มันน่าจะเป็น ค่านิยมหรือเปล่าครับ <chuckles> เห็นเพื่อนดื่มเฮ้ยเราลองดูหน่อยนี่มันเป็นยังไงอะไรประมาณเนี้ยครับสุดท้าย
ค่านิยมเป็นไงพี่เป็นไงวะ อ๋อเห็นเขาดื่มกันเก๋ๆกูดๆอะไรโน่นนี่นั่น
มันก็อยู่ที่ตัวเราว่าเราชอบแบบไหนใช่ครับ
ดื่มแล้วไม่ว้าวุ่นนะพี่นะ <laughs> ดื่มแล้วสดชื่นก็
ใช่ครับ <chuckles> ดื่มแล้วก็สดชื่น
แล้วก็ยิ่งมาทำกาวทำแคมป์ก็จะเห็นบรรยากาศคนดื่มกาแฟ
ครับผม
นะพี่นะ
ครับผม
มันมีความสุขใน slow bar นะเหมือนเราที่ทำ
บาง ลูก ลูกค้าบางเจ้าเขามาเขาก็จะมีเครื่องทำกาแฟ
เหมือนที่เรามีจะ
แบบนี้เลยเขาก็มานั่งหมุนของเขาอยู่ตั้งแต่เช้าแล้วก็
ซาเลโซมี
เข้าไปนั่งคุยกับพี่เขาก็ลองก็ดีไปอีกแบบใช่ครับ
ได้เพื่อนได้อะไร ผมไปบ่อยครั้งบอกทุกครั้งเลยครับในรายการเนี่ย
ครับ
เราก็จะได้เพื่อนนะดื่มกาแฟเช้าๆในการ
ครับ
ไปแคมป์ไปกาวอะไรเงี้ยเราก็
ครับผม
ข้อดีผมว่าน่ารักผมว่าแล้วก็เราก็
ครับผม
perfect หรือบางครั้งเราก็กลิ่นเช้าๆ
ครับ
หรือเนี่ยเหมือนนั่งเนี่ยคนสั่งกาแฟผมก็ได้กลิ่น
ครับผม
มันเนี่ยมันคือความสุขมันคืออโรมาพี่โดยความเป็นฤทธิ์ของกาแฟมันคืออโรมาให้กลิ่นเรากระทบเราแล้วก็สร้างความสุขให้เราผ่อนคลายกันไป
ครับผม ครับ ครับผมครับผม
นะผมว่าน่ารักมากกับบรรยากาศแทบจะมาดื่มกาแฟอย่างเดียวไม่ได้แหละผมว่ามาแล้วต้องพักแล้วล่ะที่นี่
ครับผม ก็ต้องพักแล้วก็ลองเล่นกิจกรรมดูใช่ครับก็ทำให้เราแบบมีความสนุกมาครบจบที่เดียว
นะ กิจ กรรมนะใช่ นะ แล้วก็วันนี้ที่นั่งกันสบายๆนะพี่นะ
ครับผม
สบายไหมพี่นะ
สบายดีครับสบาย
อุปกรณ์เก้าอี้แล้วก็อุปกรณ์นะฮะกระติกน้ำใช่ไหมพี่กระติกแล้วก็
ครับ ครับครับ
ในนี้เป็นตู้เย็นเคลื่อนที่นะพี่เนี่ยอันนี้ทำความเย็นเนี่ยจะเสียบไฟรถไฟบ้านได้หมดเลยแล้วก็ใช้ในแคมป์นี้ได้สบายเลยครับเพราะ
อ๋อโอ้แจ๋วเลยครับแจ๋ว ครับครับ ครับ
กำลังไฟเขาน้อยมากแล้วก็เป็นตัวแก๊ส3หัวที่มีอยู่ทั้งหมดนี้
อืม ครับ
ต้องขอบคุณแบรนด์โดเมติกมากนะครับก็
ครับผม
โดเมติกก็เป็นแบรนด์ต่างประเทศแต่ถ้าตัวแทนที่แบบนำเข้าอย่างเป็นทางการก็มอเตอร์โฮมบ้านเราที่รู้จักเลย
อืม ครับ
มอเตอร์โฮม car
ครับ อื
rent มอเตอร์โฮมรถนะฮะ
ม ก็คือ
มาเลยก็
ตัวแทนจำหน่ายก็อยู่ในเมืองไทย
ใช่ มาไทยเลยดูแลอย่างเดียวเปิดมาเป็นระยะยาวมากพี่พวกนี้ก็
อ๋อ อ๋อครับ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 
เนี่ยมาพี่นั่งเก้าอี้สบาย
เออสบายครับนั่งสบาย
โอ้โหเพราะมันนะมันเหมาะมันจริงอยู่เนี่ยลมมาเดี๋ยวผมหลับแน่เลย
ครับผม อืม ครับผม
อีกส่วนหนึ่งก็ต้องขอบคุณเหมือนโต๊ะสวยๆเนี่ยโอ้โหพี่แสบทักเลย
ผม อืมครับผม
นัดเอามาจากไหนนะต้องขอบคุณครับ
ครับผม
Custom Metal นะครับเป็นแบรนด์
อืม
เด็กคนรุ่นใหม่ครับทำงานเหล็ก
ครับผมครับผม
หรือจะเป็นงาน OEM เขาก็ทำได้เนี่ยก็เป็นครอบครัวก็ทำงานเหล็กมานะเป็นดีไซน์สวยแล้วก็เป็นงานเหล็ก
อืม ครับผม อืม
เป็นเขาเรียกว่าเป็นแผ่นเป็นชุดยูอ่ะพี่ก็จะมีแผ่นเนี่ย
อืม
ต่อกันได้
อืมดีไซน์สำหรับสาย camping
ใช่ใช่แล้วพับพี่เห็นไหมแบบกระเป๋า
อืม ครับ
แค่นั้นเองมีกระโปรงกระเป๋าแล้วขาไม้เนี่ยมันละมุน
ดูดีดูดี
แล้วเดียวเห็นไหมพี่อยู่เลยพี่ไม่ต้องอะไรมากแล้วนะฮะแล้วก็
ครับผม นี่เสิร์ฟอาหารเซตสเต็กได้เลยนะครับสบายเลย
แล้วนั่งแบบเราเคลื่อนย้ายง่ายเดี๋ยวนี้มันคล่องตัวแล้วก็จะเป็นชุดต่ออะไรอย่างเงี้ยเนี่ยด้านข้างก็จะต่ออะไรของเขาได้หมด
<laughs> ครับ ครับผม ต่อไปเรื่อย
ใช่ข้างๆก็เป็นลายหินอ่อนก็มีรูปกะโหลกแล้วก็เป็นรูป
อืม
ลายเป็นรู
ครับ
กลมๆนะฮะ
ดูดีครับดูดีดูดีครับผม
นะพี่นะก็ ง่ายๆเข้ากับธรรมชาติเหมือนที่นี่
อืม ครับ
มาดีนะพี่มาดีปากช่องก็ธรรมชาติ
มาดีปากช่อง
ขออนุญาตพี่แสบ อยู่กันสักอีกสัปดาห์นะ
โอ้ได้ครับยินดียินดี
มีหลายเรื่องเลยเรื่องของกิจกรรมยังไม่เห็นเลย
ยินดี ยังไม่ได้พูดถึง
บ้านอีกโหเขาบอกว่าบ้านที่นี่แบบไม่ถึงปีนะครับ
<laughs> ครับผม ครับ ครับผม
ความใหม่หรือว่าเป็นวิลล่านะผมมีสระน้ำด้วย
บ้านใหม่ ใช่ครับ
นี่แหละนี่คือความดีงาม
บ้านเราก็จะแต่งแบบสไตล์
อันนั้น
มินิมอลเล็กๆแบบครับผม
ไปก่อนเนี่ยไปก่อน
คิกคุกคิก
แล้วก็สำคัญคือเรื่องอาหาร
<laughs> ครับ ครับผม
ผมว่าแล้วก็คนนี้มาทั้งทีไม่พลาดถือว่าเป็นไปทำให้หลายๆที่
ใช่ครับใช่ครับ
แต่จะมาทำให้เสียหน้าในที่ตัวเองนี่มันจะได้เหรอมันไม่ได้นะ
<laughs> ครับผมครับผม
แบบนะอันนี้ก็ต้องขอบคุณมากแล้วก็ติดตามยังไงได้บ้างพี่สัปดาห์นี้ทิ้งท้ายไว้ติดตามเรายังไงได้บ้างพี่ดูในเพจ
ก็ดูในเพจของมาดีปากช่องครับเราก็จะอัพ
มาดีปากช่องเลยนะพี่มาดีปากครับผม
ตลอดใช่ครับเป็นห้องพักอะไรครับ
ติดต่อห้องพักกิจกรรมจะมาเป็นหมู่คณะมาเดี่ยวหนุ่มสาวมาจะกางเต็นท์จะอะไรอย่างเงี้ยติดต่อที่เพจเลย
ใช่ครับ ติดต่อที่เพจได้เลย ที่เพจได้เลยครับผมเพจมาดีปากช่อง
ได้นะก็มาดีปากช่องนะ
ใช่ครับผม
แล้วก็ฝากติดตามรายการด้วยครับของเราเจอกันทุกวันอาทิตย์ 16 นาฬิกาทาง MVTV 75 หรือว่าก็ติดตามไม่ทันสดนะครับหรือติดตามไม่ทันที่แบบออกทางแอปพลิเคชันก็มาดูในเพจของเราแคมเซอร์
ครับผม
เลยนะฮะ
ครับผม
ก็ติดตามกันได้แล้ววันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งมิตรภาพแล้วก็ฝากต่อเนื่องครับมิตรภาพเนี้ย
<laughs>
มิตรภาพเส้นนี้ด้วยนะ
ครับผมครับผม
<laughs> ไว้มาหน่อยมิตรภาพเส้นนี้เดี๋ยวคุยกันอีกอาทิตย์หนึ่ง
ครับผม
นะแล้วจะมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจนะวันนี้หมดเวลาแล้วครับไว้เจอกันสัปดาห์หน้าครับท่องเที่ยวกางเต็นท์หากาแฟดื่มอย่างมีความสุขนะครับ
ครับ ครับผม
วันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ